เรื่องสั้นสอนใจ เรื่อง อย่าลืมตัวเมื่อยามได้ดี วันหนึ่งไอ้ดังแบกกระสอบข้าวสารเดินผ่านผู้คนในตลาดสีหน้าของมันเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและครุ่นคิดถึงชีวิตที่แสนลำบาก ไอ้ดังนั่งครุ่นคิดพร้อมพึมพำขณะนั่งดื่มน้ำโดยไม่สนใจที่จะแบ่งน้ำให้เพื่อนๆกิน เพราะมันคิดว่าเงินมันก็หามาเองทำไมต้องแบ่งให้ด้วย ไอ้ดังท้องร้องเพราะหิวข้าวจึงนั่งลงบนกระสอบข้าวพร้อมหยิบข้าวเปล่าคลุกน้ำปลาออกมากิน ไอ้ตุ่มเห็นไอ้ดังมีแค่ข้าวคลุกน้ำปลาเลยแบ่งกับข้าวให้ ไอ้ดังกินข้าวที่ไอ้ตุ่มให้มา อย่างตะกละ ตะกราม และในวันเงินเดือนออกไอ้ดังดีใจมากถือ เงินโห่ร้องอย่างดีใจ ต่อจากนั้น ไอ้ดังได้นำเงินไปซื้อไก่ทอดที่ตลาดที่มัน อยากกินมานาน แต่ไอ้ดังกลับกินไก่ทอดคนเดียว โดยไม่ได้แบ่งปันให้เพื่อนๆ และ ไอ้ตุ่มที่กินข้าวคลุกน้ำปลาเพราะโดนหักเงินเยอะ ตกเย็น วันนั้นไอ้ดังเดินกลับบ้านด้วยความดีใจ แต่ทันใดนั้นไอ้ดังต้องตกใจ เพราะมันโดนล้วงกระเป๋าและ เงิน ของมันได้หายไปเกือบ ทั้งหมด ไอ้ดังได้แต่นั่งดูกระเป๋าเงินที่ว่างเปล่าที่ไม่มี เงินอยู่แล้ว วันต่อมาไอ้ดังหน้าเศร้ามาทำงานเพื่อนๆต่างหัวเราะเยาะและ ซุบซิบนินทา หลังจากวันนั้นไอ้ดังได้แต่นั่งกินข้าวคลุกน้ำปลาอยู่คนเดียวพร้อม น้ำตาคลอเบ้า ไอ้ตุ่มเห็นเข้าเลยแบ่งกับข้าวที่มันก็มีไม่มากให้ เพราะความสงสารไอ้ดัง ไอ้ดังนั่งกินข้าวไปพร้อมร้องไห้ไป พร้อมคิดว่ามันไม่ควรที่จะดีใจ กับสิ่งที่ได้มามากไป จนลืมแบ่งปันกับคนอื่นที่ลำบากกว่าตน ข้อคิดดีๆส่งท้าย อย่าคิดว่าคนอื่นจะมาหาผลประโยชน์จากคุณเสมอไป เพราะบางทีเขาอาจเป็นห่วงคุณอย่างจริงใจก็ได้ แล้วทุกคนคิดว่ายังไงเม้นบอก กันด้วยเด้อ